สวัสดีค่ะเจ๊แขกมาอีกแล้วค่ะมื้อนี้เจ๊แขกเฮ็ดเมนูพิสดารค่ะพิสดาร บ่หรือเปล่ากับบ่ฮู้อันนี้เป็นเมนูเขาเอิ้นว่าแมงจีนูนค่ะอันอันอันดับแรกก็ขอเกริ่นก่อนว่าแมงจีนูนนี่มันมาแต่ไสแมงจีนูนนี่มันเป็นอ่าแมลงที่ว่ากินบนยอดไม้ยอดบักย่อมยอดผักยอดต้นไม้นะคะแล้วก็เขาก็ไปขุดเอาเพราะเขาเว้นสิไปอยู่ใต้ดินเขาก็สิไปขุดเอาขุดมาเขาก็สิมาแกะเปลือกออกเอาขี้ออกค่ะมันสิได้สภาพนี่ประมาณนี้นี่ซื้อซื้อมาให้แม่ไปซื้อมาให้พันโตนี่เป็นเงินหกร้อยบาทค่ะมื้อนี้สิมาเฮ็ดเป็นเมนูแซ่บๆให้พี่น้องได้กินกันเด้อค่ะถามเมืองเด้อถามเมืองเด้อถามเมืองว่าสิเฮ็ดจังไดอ่ะอ่ากระทะบ่มีเด้อเด้อค่ะเด้อ บายเจแคค่ะกระทะบายเจแคอ่าใส่กะละมังเจแคทอดใส่กะละมังเอาน้ำมันลงใส่เอาน้ำมันลงใส่แล้วน้ำพอน้ำมันเดือดแล้วแล้วก็เอาพวกเครื่องเทศลงใส่พวกเครื่องเทศที่เฮาสิเอามาใส่มื้อนี้ก็เพื่อดับกลิ่นคาวนะคะเพื่อความเข้มข้นของของไอ้แมงจีนูนนะคะเนาะมื้อนี้เจ๊แขกสิเฮ็ดขั่วแมงจีนูนเนาะค่ะอ่าก็มีตะไคร้เด้อค่ะตะไคร้ใบมะกรูดใส่ลงไปเลย อ่าจวดจวดบ่พี่น้องจวดจวดบ่อู้ ขั่วจักพักหนึ่งนะคะเด็ดมาอีกขั่วพักพักหนึ่งให้มันหอมขั่วจักพักหนึ่งให้มันขั่วหอมแล้วก็เอาอันนี้ลงไปเอาแมงจีนูนลงไปนะคะเด้อ แมงจีนูนลงไป โอ้ยเปิดพิสดารบายเจ๊แขกนะคะอ่า เป็นอาหารท้องถิ่นเนาะค่ะเนาะอยู่อยู่ตามบ้านนอกชนบทเฮาตามวิถีชีวิตอีสานบ้านนอกเฮาเนาะค่ะเนาะ วิถีวิถีชนบทของเรานะคะอ่า แมงกินูนนี่เฮ็ดได้หลายอย่างเด้อค่ะเด้อเสียไปป่นเสียไปขัวได้หลายอย่างแต่ว่ามื้อนี้เจ๊แขกสิขัวค่ะสิขัวนะคะเด้อ ทำความสะอาดนอกฟิตมาเรียบร้อยค่ะส่งมาจากศรีสะเกษค่ะ กลิ่นหอมแห้งพี่น้องพี่น้องยีจับหอมมาขอเสียงแน่หอมโอ้ย แซ่บหลายเด้อบัดนี้แซ่บหลาย แมงจีนูนภาษาภาษาไทยเขาเอิ้นอีหยังภาษาอังกฤษเขาเอิ้นอีหยังวะ คนละอันนะกับที่อยู่ในกองขี้ควายคนละแบบเด้อที่อยู่ในกองขี้ควายน่ะเขาเอิ้นแมงจุจีเด้ออันนี้อยู่ในต้นไม้เขาเอิ้นแมงจีนูนเด้อค่ะมันสัตว์คนละสันกันเด้อ อันนี้มันเป็นสัตว์สันสูงอยู่เทิงต้นไม้ ภาษาลาวเอิ้นแมงจีนูนเนาะภาษาไทยเอิ้นอีหยังมาหูแต่ภาษาอังกฤษทำหน้าเชิดๆนิดนึงจีรัน ทัสจีรัน ทัสฟังดีๆนะคะหน้าเชิดๆจีรันทัสจีรันทัสโอเคอันเราพูดเรื่องพวกแมลงนี่เด้อค่ะว่าแมนว่ายาวออกไปหน้าปากซอยก็สิได้กินได้มันต้องเป็นแบบว่าตามฤดูกาลนะคะหรือเขาเอิ้นอีกแบบหนึ่งว่ามันเป็นของหายาก limited edition ที่เขาเว้ากันนะนะอ่าสมมุติว่าฤดูฤดูนี่หลังฝนตกนี่ก็สิเป็นแมลงแมลงตัวนี้เขาเอิ้นว่าอ่าแมงจีนูนนะคะที่บ่แมนว่ายางออกไปหน้าปากซอยเตะปุ๊บลมใส่ปุ๊บเออพอปุ๊บมันบ่แมนเด้อค่ะมันบ่แมนมันเป็นแต่ limited นะคะเด้อปีหนึ่งได้กินเทื่อหนึ่งปีปีละเทื่อปีละเทื่อแต่ละชนิดน่ะ ว่าเราเฮียพงเพิ่นยานแมลงผู้ใดจับเฮียพงจับไว้แล้วเอาแมลงยัดใส่ปากเฮียพงได้มื้อนี้สิได้รางวัล หนึ่งพัน บาทมีไผสิกล้าเฮ็ดบ่วะ นี่
สี่รอเลยตอนเนี้ย
ใช่
มันกินใบใหม่
หน้าตาสิประมาณนี้ เขาก็ใส่เครื่องนัวลงไป เครื่องนัวลงไป โคเลภาษาลาวหรือภาษาไทยเรียกว่าคุก แล้วออกมาหน้าตามันก็จะประมาณนี้คลุกเคล้าลองชิมดูอ่ะ
ล็อกเลยไหม
เอาอีกทีหนึ่งเดี๋ยวเขาไม่เชื่อ
มันมาก
เสร็จเรียบร้อยแล้วคั่วแมงกินูนบายเจ๊แขกหยี่จับอร่อยมาก ดูจากหน้าตา ถ้าได้ถ้าได้น้ำสีสี น้ำเก๊กฮวยนะเก๊กฮวยเย็นๆสักแก้วนะโอ้โห วิลลี่กูดเลย